เดี๋ยวนี่องุ่นไซมัสนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ส่วนสีดำๆนี่ก็คือ องุ่นแม่มดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง โอ้โห แต่ก่อนอื่นเลยขอบอก แต่ละช่อนี่บิ๊กบึ้มเลย นะคะ สวยงามมากค่ะ ราคาถูกมากนะคะ หวานแบบหวานมากเลยเนี่ย อืม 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 ลูกนี้ไม่มีเม็ด หวาน อืม ลูกนี้ก็ไม่มีเม็ด อืม สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็จะมาที่ตลาดโคกสุวรรณอีกนะคะ เราจะมาที่ร้าน ต้นตองแปดค่ะ วันนี้เขาบอกว่าของจะลงใหม่แล้วก็แม่ค้าก็จะมาซื้อ อ่าของซึ่งเป็นราคา ราคาขายส่งนะคะ จะมีผลไม้จะไปดูนะคะว่าตลาดแตกมันเป็นยังไงนะคะวันนี้เรามาเป็นวันที่สองนะคะ เมื่อวานนี้เราก็มาค่ะ แต่เมื่อวานนี้เรามาสายช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆถึงเที่ยงนะคะ วันนี้เรามา เจ็ดโมงห้าสิบแปดค่ะ แปดโมง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ อ่าไปค่ะ อันนี้คือร้านขายส่งผลไม้ที่ถูกที่สุดในมุกดาหารนะคะ ดูคนมายืนรอค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศค่ะ
ใครต้องการองุ่นหวานน้ำหอมมาแล้วนะครับทยอยลงมาแล้วนะทยอยลงมาแล้วแจ้งได้เลยนะครับ
ส้มไต้หวันนะคะ กล่องหนึ่งมีห้ากิโลครึ่งค่ะโคตรถูกสุดๆเลย แล้วหวานมากเลยนะคะ
ห้ากล่องเท่านั้นนะไม่เกินคนละห้ากล่องเท่านั้นนะ
ค่ะวันนี้เราก็มาประมาณแปดโมงนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดตัวนี้ตอบรับดีผลตอบรับดีคราวหน้าจัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะคราวหน้าจัดเต็มคาราเบล
ตอนนี้พนักงานกำลังขนของลงจากรถนะคะ ส่วนแม่ค้าพ่อค้าคนไหนที่มาถึงแล้วก็เลือกนะคะ ใครต้องการอะไรก็เลือกกองกองไว้
เที่ยงตัวนี้จะออกเที่ยงนี้
เดี๋ยวก็ ได้เวลาก็จะเปิดให้ไปจ่ายเงินนะคะ ตอนนี้เลือกก่อนค่ะ
เลือกกบเลือกมาเลยถูกใจเลือกมาเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวสักครู่ของเราพร้อมเท่าไหร่นะครับ
ว่าต้องการสินค้าอะไรบ้างนะคะ
คุณลูกค้าเลือกครบแล้วนะครับแจ้งได้เลยนะแจ้งได้เลยเดี๋ยวเรา
กล้วยทอดค่ะ
จะเก็บตังค์ให้นะครับแต่เลือกแล้ววางแล้ว นะครับเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยอ่ามาแล้วเดี๋ยวต่อไปรถต่อไปจะเป็น แบบไซคัสคัสแบบแบบแพ็กเกจจิ้งนะครับแบบสามกล่องนะแบบ นะครับราคา เดี๋ยวคราวหน้าเราจัดให้เลยนะครับตัวนี้เป็นแปดกล่องนะแปดกล่อง จำนวนสองร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเอาสินค้าลงจากรถนะคะ แล้วก็จะมีอ่าลูกค้าเนี่ยมาเลือกนะคะ มาเลือกสินค้าที่ต้องการว่าใครต้องการอะไรก็จะแบบว่าแยกๆไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการขายใช่ไหมเอาเสร็จ
ผมให้คนละคนละหกกล่องนะครับหกกล่องโอเคอ่ะ ได้เอาเลยครับลงมาเลยครับมา เดี๋ยวของใครเดี๋ยวผมจะวางเลยมีคนมายืนตรงนี้เลยครับแล้วก็แยกออกมาเลยครับไม่ไม่ต้องเลือกว่าพี่ของเหมือนกันหมดครับ
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยดีกว่าค่ะ
ใครจะอยู่ตรงไหนของของใครอยู่ตรงไหนบอกเลยครับเดี๋ยวผมจะไปลงหน้าหน้ากองเลย
ใช่ค่ะพี่ ดูได้เลย มาแล้วนะคะเจ้าเจ้าตัว พี่ถ้ายังไม่ลงจากที่
ขอขอขอแบ่งกันนะครับแบ่งกันหน่อยนะครับ
แบ่งกันนะคะของ
เดี๋ยวแบ่งกันนะครับพี่แบ่งกันนะครับ สวยนะครับร้านนี้สวยจริงๆนะครับลูกโตๆเลยนะครับ ได้หก
อันนี้องุ่นไซมัสกัสกำลังมานะคะ สรุปแล้วองุ่นนี้ให้คนละหกกล่อง
ของใครอีกอันนี้อันนี้อันนี้ในในข้างในครับ
ข้างในครับข้างในหก ข้างในหก ได้หก เลือกได้เลยนะครับคนละหกนะครับคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าแกะแล้วแพ็กเกจให้เรียบร้อยด้วยนะครับแพ็กเกจเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยววางไว้เลยนะครับหรือทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะครับคุณลูกค้า
ในหนึ่งลังนี่มีแปดกล่องนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาสองร้อยสี่สิบบาทครับผมสองร้อยสี่สิบบาทเจอหน้า
สองร้อยสี่สิบบาท
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังของเจ้า
อ่า แล้วนี่ส้มอะคะ
โซ่อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเลยนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
ส้ม
นี่องุ่นแม่มดราคา ไซส์มินิไซส์มินินะคะ ราคาแปดสิบเก้าบาท วันนี้จัดอะไรบ้างคะ
องุ่นไซมัสครับ แล้วก็ค่ะ
อ๋อค่ะ
สวยมากเลยราคาก็
ใช่ไหมคะ ราคาดีใช่ไหมคะ
ค่ะมาจากนครนะเนี่ย
อ้ามาจากนครพนมเหรอ
ค่ะ
โอ้เอาไปขายที่นครพนมเหรอคะ
ค่ะ
โอ้วันนี้จัดเยอะเลยสิคะ
ค่ะ รอไซมัสตะกร้าอีก
อ๋อ มีไซมาตะกร้าอีก
ครั้งแรกเห็นรีวิวก็เลยมาตามรีวิว
โอ้ ดีมากเลยค่ะ
วันหยุดด้วยพักปิดร้านไงก็เลยมา
อ๋อ ค่ะ แล้วขายที่ไหนคะนครพนม
ขายที่ตลาดบ้านกลาง
อืม
สวยราคา
แล้วเขาให้ซื้อได้คนละกี่กล่อง
อันนี้ให้แค่หกกล่องค่ะ
ใส่มัดกัด
ค่ะแล้วรอตะกร้าใส่มัด
ใส่มัด รอตะกร้า ตะกร้านี่ให้เท่าไหร่หรือว่าไม่จำกัด
ไม่จำกัดยังไม่จำกัดนะ แต่อันนี้ขอให้คนละหกกล่อง
อ๋อ อ
เนี่ยค่ะ สวยืมากเลย
ม แล้วเขาเรียกองุ่นอะไรคะอย่างเงี้ย
กิมเจียง
กิมเจียง โอ้โหสวย
ค่ะไร้เมล็ด
อันนี้กล่องละเท่าไหร่คุณพี่
สองร้อยค่ะ
อันนี้สองร้อยอ๋อ อันนี้แบบนี้มีเม็ดไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีเม็ด
ไม่มี ไม่ใช่ไข่ปลา
กิมเจียง จิมเจียงวันนี้จัดเยอะไหมคะ
มันได้แค่นี้เก้าตะกร้า
เขาให้เก้าเหรอ
ให้เอาแค่นี้
อ๋อ
เอาไซส์มัดเยอะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีลูกค้าสั่ง
อ๋อ ค่ะ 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 ดูบรรยากาศมีลูกค้ามายืนรอนะคะ ตลาดแตกค่ะ อ่าจ้าได้อะไรบ้างวันนี้
จะซื้อให้เพื่อนค่ะ
อ๋อค่ะใส่มัดใช่ไหม
เพื่อนฝากซื้ออันนี้ ค่ะสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยหรือเท่าไหร่สามร้อยมั้งแพ็คนึงสามร้อยมั้งตัวนี้ตัวนี้เกรด
อืม
เอ มันคนละเกรดกัน
อ๋อเหรอคะ
รสชาติก็จะต่างกัน
อ่า วันนี้ไมโอก็มาซื้อนะคะ
แม่เอาเอารังอื่นมาดูอีก
วันนี้แม่มดมินิอ่า เออ
นะครับแปดสิบเก้าบาททุกตะกร้านะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วแยกออกมาได้เลยนะครับ แยกออกมาขวางทางสินค้าลงนะครับผมตอนนี้สามสองร้อยสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทใครที่ซื้อ สินค้าที่วางไว้ต้องมีบิลก่อนเท่านั้นนะครับของ
ไปครับเราจะกลับแล้วนะครับ วันนี้เมโอชำระไปทั้งหมดแค่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะคะ
ได้อะไรคะ
ได้ไซมัสกัสแบบพรีเมียมเลยนะคะ เป็นกล่อง packaging แบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดแปดกล่องนะคะ นี่ลูกใหญ่หน่อย
ราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
อ่าราคาแค่สองร้อยสี่สิบบาทค่ะแปดกล่อง
อ๋อ เออ
หลายขายนะเนี่ย
แปดสามแปดสามยี่สิบสี่ตกกล่องละสามสิบบาท
แล้วข้างล่างล่ะคะ เหรอคะ
ช่อละ ทุกคนช่อละสามสิบบาทสามสิบบาท
ถูกมาก โชว์ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์
นี่นะคะ ถ้าคุณมายกลังอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็มีคุณไมโอได้ แม่มดอีกค่ะ
อ่ะแม่มดมาโชว์หน่อยค่ะ
แม่มดอีกนะคะ แม่มดอีกเป็นหนึ่งตะกร้าเล็กเลยนะคะ หนักมากเลยนะคะ น่าจะประมาณกิโลกว่าๆได้เลยนะคะ
อืม อื
กิโลกว่าๆนะคะ
ม
แม่มดนี่ค่ะ ราคาเดียวเท่านั้นนะคะแปดสิบเก้าบาททางร้านเขาจัดโปรวันเดียวเท่านั้น
เออค่ะ ถูกมากค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทครับผม
ค่ะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ไร้เม็ดแดง ผลมาดูค่ะ ดูรถลูกค้าที่มาซื้อผลไม้วันนี้นะคะ เยอะมากค่ะ ตลาดแตกค่ะ เนี่ยไม่ใช่เฉพาะลูกค้าในจังหวัดมุกดาหารนะคะ จากต่างจังหวัดนครพนมนะคะ จากประเทศลาวก็มีค่ะ ดูค่ะ ป่ะ เราได้แล้วกลับได้ค่ะ อ่า นี่ Delivery ก็มาซื้อ อันนี้ Delivery ก็มานะคะ มาซื้อให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งทุกวันเลยว่างั้นนะคะ อันนี้มาเช้านี่เพิ่งมา เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาเยอะมากค่ะ อันนี้ลูกค้าจากประเทศลาวก็มีออเดอร์นะคะ ให้ Delivery นี่มาซื้อให้แล้วก็ฝากไปกับรถ รถ รถตู้ รถสองแถวนะคะส่งข้ามไปประเทศลาวค่ะ
ไปคุณแม่จะเอารถเข็นไปแล้วคุณแม่จะเอารถ
ออเดอร์จากต่างประเทศก็เยอะมากนะคะ
ไปเดินครับรถเราอยู่
โอ้ คันนี้มาจากอุบลเลย
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญอุบลค่ะ นู่น รถเรามารับสินค้ากำลังทยอยเข้ามาเยอะแยะเลย อันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะ เขียวๆนี่องุ่นไซมัสนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ส่วนสีดำๆนี่ก็คือองุ่นแม่มดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง โอ้โห แต่ก่อนอื่นเลยขอบอก แต่ละช่อนี่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ราคาถูกมากนะคะ อ่าเรามาชิมไซมัสก่อนนะคะ ไซมัส อ่า อืม ไม่เม็ดเดียว อืม เล็กๆ อืม เขียวหายไปแล้ว หวานแบบหวานมากเลยเนี่ย อืม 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 ลูกนี้ไม่มีเม็ด หวาน อืม ลูกนี้ก็ไม่มีเม็ด อืม อร่อย ไม่มีเม็ด อ้าว มาดูแม่มด มาชิมแม่มด อืม อืม ไม่มีเม็ดนะคะ อืม ไม่มีเม็ด อันนี้อมเปรี้ยว ไม่หวานจี๊ด อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ไซมัสนี่หวานหวานจริงๆ ใครที่ชอบรสหวานนี่เลย อืม ไม่มีเม็ดเหมือนกัน สุดยอด ของดีราคาถูก ร้านต้นตองแปดนะคะ ตลาดโคกสุวรรณค่ะ ไปได้เลยค่ะ เช้าๆ เริ่มเจ็ดโมงนะคะ ถ้าไปสายไม่ทันนะคะ เมื่อวานนี้เราไปสิบเอ็ดโมงไม่ทันของหมดแล้ว อันนี้เขาก็ จำกัดสิทธิ์นะคะ ให้คนละแปดกล่อง เอ้ย ไม่ใช่วันนี้หกกล่อง อืม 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 อร่อย